หลาย ๆ แบรนด์ที่เราเห็นกันอยู่เขามีสัญชาติไต้หวัน หนึ่ง ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์บริษัทนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของประเทศไต้หวัน ด้วยมูลค่าตลาดอันดับหนึ่งของประเทศ และได้รับความไว้วางใจจากสถาบันการเงินทั่วโลก มือถือสมาร์ทโฟนกว่าครึ่งโลก มีชิปที่บริษัทนี้เป็นผู้ผลิต สอง Delta Electronics เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วมีหุ้นในบ้านเราตัวหนึ่งที่ดีดราคาขึ้นมาแล้ว มีชื่อว่า Delta เป็นบริษัทลูกของ Delta Electronics สินค้าหลักของบริษัทก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ สาม Evergreen Marine ถ้าใครผ่านไปแถวท่าเรือคลองเตย ยังไงก็ต้องเห็นตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัท และคุณรู้หรือไม่ว่า Evergreen Marine เป็นเจ้าของสายการบิน Eva Air ด้วยนะ สี่ ASUS Computer เป็นผู้ครองตลาด พี ซี อันดับ ห้า ของโลก และเป็นบริษัทชั้นนำในการผลิตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ รวมถึงสมาร์ทโฟนทั่วโลก ห้า เจิ้งซินรับเบอร์ผลิตยางรถยนต์ ซึ่งอยู่ในระดับท็อป สิบ ของโลก และแบรนด์ที่เราพอจะคุ้นหูกันบ้างก็คือยางรถยนต์ยี่ห้อ Maxxis นั่นเอง